นี่กำลังดมน้ำหอมที่มาจากขวดสี่เหลี่ยมหรือกลมๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ มาจากขวดสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาแต่วันนี้ค่ะ
ใช่
ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเลยนะคะขวดน้ำหอมที่เรานำมาฝากกัน บางคนเขาไม่ได้ซื้อเพราะกลิ่นนะ เขาซื้อเพราะดีไซน์ซื้อสะสม
ซื้อเพราะขวดเลยซื้อเพราะกล่องอะไรประมาณนี้นะฮะเราจะพาไปดูขวดน้ำหอมสุดสร้างสรรค์โอ้ชื่อก็น่าสนใจขนาดไหนมันจะครีเอทีฟมันจะสร้างสรรค์กันได้ขนาดไหนจากเหลี่ยมจะกลายเป็นกลมจะกลายเป็นห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมจะทำเป็นทรงพีระมิดหรือมันจะ
ถูกต้อง ค่ะ อืม อืม
ยังไง
อ๋อลองไปดูกันดีกว่า
ยี่ห้อแรกกันเลยนะฮะ
นี่เลยค่ะ โห เห็นอย่างนี้บางคนรู้แล้วนะว่าอะไรฉันมีอยู่นะคะ
นี่คือ Fragile by Jean Paul Gaultier นี่
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นน้ำหอมลูกโลกนะ เป็นผลงานของชองปอกอติเย่ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นยั่วเย้านะของสุภาพสตรีดูสิข้างในเห็นไหมก็ยืนยั่วขนาดนั้นแล้ว
ยุ่ยเย้าเลยนะ มีเป็นตุ๊กตาคล้ายๆคล้ายๆได้ไอเดียมาจากไอ้ snowball
เออใช่ใช่
นะเป็นของเล่นของประดับตกแต่งอันหนึ่งนะฮะ
พอใช้หมดน้ำหายก็ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ไอตัวนางงามที่อยู่ข้างในนี่มันจะหายไปด้วยไหมฮะ
ไม่นะคะ ไม่น่าหายไม่น่าออกมาทางช่องฟิตฟิตนิดนึงนะ
ยังอยู่นะ มันยังอยู่นะ มันก็โอเคนะก็
มันคือของประดับตกแต่งห้อง
เป็นของประดับด้วยแล้วก็ใช้เป็นน้ำหอมได้ด้วย
อืม ถูกต้องค่ะ
ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับจากจองพอลโกติเย่นะฮะเป็นแบรนด์ดังไหมยี่ห้อนี้จองดังนะ
อันนี้แบบ ก็ดัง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 
แพงไหมปกติ
ก็ พอสมควรนะ
เหรอ แต่น้องมีก็ซื้อขวดสี่เหลี่ยมปกติใช่ไหม
ปกติ อาจารย์น่ะ อันนี้ถ้าเห็นนะอุ๊ยธรรมดาทั่วๆไปลองดูอีกอันหนึ่งดีกว่าค่ะ
อ่า อ่า ฮะ นี่น้ำหอมเลยฮะแกจะทำอะไรกันเลยฮะ
นี่นะคะคอนวิกค่ะบายเอคอนนะคะก็ได้ผลิตน้ำหอมแบบนี้ตั้งแต่ปี
อืม
2010 ค่ะ เขาบอกน้ำหอมขวดนี้เนี่ยสามารถบรรจุได้
ครับ
50 มิลลิลิตรต่อ 1 ขวด คือซื้อมันต้องซื้อเป็นคู่ใช่ไหม
อืม
เพราะมันคือกุญแจมือใช่ไหม
ใช่เอ๊ะแล้วมันจะเก็บน้ำหอมไว้ตรงไหนเนี่ย
ตรงกลางน้ำมันจะใสมากหรือว่ามันใส่กุญแจมือเข้าไปได้จริงน้ำหอมอยู่ตรง
ใส่กุญแจมือ
น้ำหอมอยู่ตรงนี้ไงคะ
ตรงเบ้าข้างบนน่ะเหรอฮะ
กลมไม่ใช่ที่แบบอาจจะอยู่วนอยู่รอบๆใช่ใช่ค่ะ
อ๋อไอ้ตรงขอบขอบกุญแจมือนั่นใช่ไหม โอ้มันก็ใส่ได้ไม่เท่าไหร่ดิ
อาจารย์เขาบอกว่า50 มิลนะ
50มันก็เยอะเหมือนกันนะ
เออ
มันจะเก็บอะไรได้เยอะแยะขนาดนั้นนะแต่ดูแล้ว
เอ้ยหรือว่า50มันไม่เยอะมากส่วนใหญ่น้ำหอมปกติจะขวด100 มิลไง
ผมซื้อ75นะตังค์น้อย <laughs>
อื
ก็อันนี้ยอมรับว่าเก๋
ม ค่ะ
ยอมรับว่าเก๋แต่ว่าคือเน้นเก๋ไงแต่มันไม่ค่อยฟังก์ชันก็คือมันใช้งานลำบากนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันก็เก็บมันได้น้อยอ่ะนั่นมันบรรจุได้น้อยนะครับ
อื ม ค่ะก็เนี่ยซื้อสองขวดไง100
ขำๆไงซื้อขำๆอันนี้ก็ซื้อไปขำๆ
มิล ไม่ขำ น่าจะแพงอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปค่ะสาวๆชื่นชอบแน่นอนเลยนะคะ
อะไรฮะเนี่ย
ส้นรองเท้าค่ะอาจารย์ Referee by Nine West นั่นเอง Nine West นี่เขาเป็นแบรนด์พวกกระเป๋ารองเท้าอยู่แล้วไง
โอ้นายเวสนี่ดังนะ โอ้ก็เลยทำน้ำหอมเป็นรองเท้า
เขาคิดว่าจะทำน้ำหอมแล้วก็เอ๊ะจุกน้ำหอมมันควรจะเป็นยังไงดี
อ๋อ
นั่งนั่งไปนั่งนั่งมาหันไปเจอส้นสูงแหลมเฟี้ยว
ไม่ใช่ว่า ส้นสูงมันหักแล้วก็ไม่รู้ว่าทำจุกน้ำหอมหายก็เลยเอาไปเสียบหรือเปล่า
เออมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได
ตัวดีไซเนอร์นี่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคือแกเดินเดินแล้วส้นสูงแกหักไง
้ อ่า มันจะไปเป๊ะขนาดนั้นเลยอื
จะเหมาะพอดีกับไอตัวขวดน้ำหอมสี่เหลี่ยมนั่นก็ซื้อมาเนี่ยแล้วก็มันก็ไม่มีที่ใส่ไง
ม เออ
ไม่มีจุกไง
แต่ก็เจ๋งนะไอเดียดี
แล้วเวลาใช้ทำยังไงฮะ
เวลาใช้น่าจะมีเป็นหัวไม่น่าจะต้องดึงน่าจะกดฉีดได้นะคะ
ต้องดึงออกมาหรือเปล่าฮะ กดฉีดได้ออกมามันออกมาตรงเหมือนตัวลำโพงนั่นเลยนะ
อืม
บานเลยนะฮะ
ไม่แน่ใจ ต้องลองซื้อดูนะฮะ
ผมว่าจะทำเป็นรองเท้าน่าจะเก๋กว่านะ
อาจารย์อะคือทำเป็นคู่เลยใช่ป่ะแล้วก็เอาแล้วก็ขวดน้ำหอมมาอยู่ตรงส้น
ถูก
เออ
ประมาณหนึ่งนะฮะก็เป็นอีกไอเดียสร้างสรรค์นะครับจากอะไรนะฮะ
<coughs> ค่ะ
นายเวส
นายเวสค่ะ อันนี้เก๋เก๋ไหมคะ
มาแนวเอียงเอียงนะฮะเพราะว่าแกนโลกเอียง
อืม
เคยเมื่อตอนเด็กเคยได้เห็นไหม ขนมกรุบกรอบยี่ห้อหนึ่งอ่ะแก
ยี่ห้ออะไรคะ
บอกไม่ได้จำชื่อไม่ได้คือแกบอกว่าแกจากปกติทั่วไปมันจะเป็นแท่งตรงๆทั่วไปแกทำเป็นรูปเอียง
ค่ะ อ๋อ
แล้วแกบอกว่า ขนมนี่เอียงเพราะแกนโลกเอียง อันนี้มันก็เลยเอียงเพราะแกนโลกเอียงไง
หนูเกิด หนูเกิดไม่ทัน หนูไม่เห็นคุณเลยอะอาจารย์ค่ะสำหรับน้ำหอมวันนี้นะคะฟรีกนั่นเองนะคะ by อีลาอ่านยากมากเลย
อิลามาสกัว อิลามาสกัว
อ่านยากมากนะคะอันนี้ก็เป็นเหล่าน้ำหอมกลิ่นดอกไม้ธรรมชาตินะคะก็ประกอบไปด้วยพันไม้นานาชนิดเลย
โอเปียม โอเปียมนี่ดอกฝิ่นนะฮะ
ค่ะ
เบลลาดอนน่านะครับ Poison Hemlock เลยโอ้นะ
ติด เลยค่ะ อืม
ก็เก๋ไก๋นะฮะที่พยายามจะดีไซน์จากขวดเหลี่ยมๆธรรมดาให้กลายเป็นขวดที่เอียงๆนะฮะแต่ก็ใช้งานจะสะดวกไหม
ค่ะ อ่า เนาะ
ก็อาจจะสะดวกมั้ง
ไม่น่ายากไม่น่ายากมันก็
ก็เอาเวลาฉีดก็เอาหน้าไปยื่นรับไง
อ๋อหนูว่ายกขึ้นมาก็ไม่ลำบาก
วางไว้ที่โต๊ะ ก็เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขายกได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหผมนึกว่ามันต้องตั้งอยู่แบบนี้ตลอด
อ่ะ ไม่ต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งยี่ห้อนะคะ
เฮ้ยโอ้โหช่วงนี้มัน มี
มีเลยนะแต่นี่ไม่ใช่
เยอะนะฮะบึ้มบึ้มบึ้มเหมือนเยอะนะฮะ
นี่ไม่บอมดำนะคะบอมชมพูค่ะสำหรับ Flower Bomb นะคะ
ครับ
by Victor and Rolf นั่นเองค่ะ
โอ้โหอันนี้ยี่ห้อดังไหมน้องมีน
ดังค่ะ
โอ้
รูปร่างนี้ได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากระเบิดนะคะน้ำหอมก็ถูกสกัดมาจากมะกรูดส้มพริกไทยกุหลาบลิลลี่แล้วก็กลุ่มผลไม้กลุ่มราสเบอร์รี่
อ๋อ ก็เลยทำให้คล้ายๆ เป็นมะกรูด เราพยายามมองให้เป็นมะกรูด
เขาทำให้เป็นบอม ไม่ใช่มะกรูด โอ
ผิวมันค้ล้ายๆมะกรูดเหมือนกันนะ
แต่สวยนะสีข้างในสวย
แล้ว เวลาใช้นี่ก็ต้องดึงไอ้ตัวกระเดื่องออกมา
เปิดแล้วก็ฉี่ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแล้ว นึกว่า
<laughs> ไม่น่าจะต้อง
ก็ทำให้มันเหมือนระเบิดก็ดึงออกมาอีกแล้วก็ฉีดได้อะไรอย่างเงี้ยดิ
เออ ไม่น่าจะต้องนะคะ
เออ
อ่ะไปดูกันอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเจ้าของแบบเป็นผู้หญิง
ครับ
ซึ่งแบบดีไซน์พวกกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับ
อ๋อเบสซี่จอห์นสันนี่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ชื่อว่า Tutu Pretty by
ตูตู้เพตตี้นะนี่โหจัดเต็มเลยนะฮะ
Betsey Johnson ใช่แล้วค่ะ นี่ก็เป็นกลิ่นแบบดอกไม้ส้มแล้วก็วานิลาเนี่ย
คือจริงๆไอ้ตัวขวดนะไม่เท่าไหร่อะแต่ที่เหลือเป็นพวกอ
ข้างล่าง
c เซสซอรี่ของประดับเยอะเยอะนะออกแนวเยอะนะฮะอันนี้
แน่นโอ้ ใช่แล้วค่ะอ่ะ อีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายคนชื่นชอบนะคะสำหรับ Victoria's Secret นั่นเอง
โอ
อันนี้หนูเค้ยจะซื้อนะ เพราะขวดสวย แต่คือไม่รู้กลิ่นหอมหรือเปล่าไงจะฝากซื้อก็เลยเออไม่ซื้อแล้วกัน
แล้วมันใช้ยังไงฮะ
เนี่ยบีบตรงไอ้ลูกกลมๆสีดำเนี่ยค่ะ
อ๋อดูไฮโซนะ
ใช่ ก็ถือขวดฝั่งหนึ่งแล้วก็ถือที่บีบฝั่งหนึ่งก็บีบฟึบฟึบ
โอ้นะ
สำหรับ Sexy Little Things by Victoria's Secret นั่นเองค่ะ
อื ม
น้ำหอมอันนี้ก็ถูกผลิตขึ้นมาเมื่อปี 2008 นะคะสกัดจากกลิ่นผลไม้ต่างๆ
ครับ
ผสมกับกลิ่นของดอกไม้แล้วก็มันออกมาคือแบบหอมลงตัวนั่นเองนะคะอันนี้เขาก็มีชื่อรุ่นของเขาด้วยเนาะ
อื ม อืมแต่ดู น่าดูท่าฉีดนี่ก็ใช้ได้นะฮะ
เก๋เห็นไหม
นะเก๋ๆนะฮะ
ค่ะ
อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ นี่คือ Shade of Dusk Morrow Blood Orange by Joya นี่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการออกแบบน้ำหอมที่แปลกตาก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าไอ้ตัวน้ำหอมมันอยู่ตรงไหน
เฮ้ย นี่น้ำหอมเหรอเนี่ย โอ้
เขานำขวดน้ำหอมมาติดกับเข็มกลัดค่ะอาจารย์
ครับ โอ้ก็คือให้เข็มกลัดนี่มันสเปรย์กลิ่นออกมาเลย นะฮะ ก็มีกลิ่นส้มกลิ่นดอกไม้มาสกัดด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็นี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่ง
ค่ะ
ที่น่าสนใจนะฮะ
ไปดูอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ
ป๊อปปี้โมเรนี่นะฮะ อันนี้
นี่เหมือนขนมอ่ะ
คล้ายๆพวกห่อขนมกล้วยขนมใส่ไส้บ้านเรานะฮะน้องมิน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออก็เก๋ๆดีเหมือนกันนะครับ
แต่โอเคนะ เก
ใช้ได้ใช้ได้
๋ ค่ะ ไปดูอันนี้เก๋จริงอาจารย์
ฟาครูอาหรับ by อัลฮารามายนะฮะ
<laughs> น้ำหอมสำหรับผู้ชายค่ะ มีส่วนผสมของดอกไม้จันทร์ส้มไม้โอ๊กนะคะ
ดอกไม้จันทร์
วานิลา
ดอกไม้จันทร์
ของไม้จันทร์ไม้จันทร์ไม้จันทร์พูดผิดพูดผิด
อ๋อไม้จันทร์นะฮะนึกว่าดอกไม้จันทร์นะฮะ
พูดผิดพูดผิดพูดรัวไปหน่อย
เออ อืม
ไม้จันทร์ส้มไม้โอ๊กวานิลานะคะ แล้วก็สีเหลืองจากดอกไม้ค่ะ
ผมกลัวว่าผมใช้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมียักษ์โผล่มาจากตะเกียงอะสิฮะน้องมีน
หนูว่ามันน่าจะเปิดข้างบนแล้วก็ฉีดฉีดแต่ว่าทำดีไซน์ข้างนอกให้มันดูแบบเก๋
ผมว่าถ้าจะให้เก๋มันต้องออกมาจากไอ้ตัวจะงอยของมันเดีย
เทอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เทออกมาเลยนะฮะ
ใช่นี่นะมันอลาดินกับตะเกียงวิเศษนะฮะ
เออ อ่ะ อันต่อไปอาจารย์ก็ต้องชอบนะคะ นี่เลยเก๋ไหมคะ
เฟอร์รี่นะครับ by Van Cleef and Arpels นะฮะ
น้ำหอมนะคะ ที่มีส่วนผสมหลักของดอกกุหลาบบัลแกเรียค่ะ ที่จะทำให้ผู้ที่สัมผัสเนี่ยสดชื่
อืม อันนี้มันออกแนวคล้ายๆพวกระเบิดเหมือนกันนะ
น แต่เมื่อกี้เหมือนกว่า แต่ว่าพอดีอันนั้นเป็นสีชมพูมันก็ดู soft นะ
อืมอันนี้ผมว่ามันก็จริงๆมันก็ถ้าเราซื้อมาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเครื่องประดับตกแต่งห้อง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
มาแล้วสุดท้า
ยี่ห้อสุดท้ายนะครับ
ย
อาเมทอสคานีแฟนตาซีบาโรก by อิซาเบลเดอโรยส์โอ้โหเดอโรยส์เน่อะไรเนี่ย
ยาวไปไหมอ่ะชื่อ
ยาวมาก โอ้ ขวดเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
เนาะเป็นรูปผู้หญิงนะคะ
ขวดเซ็กซี่มากเลยผมซื้อเลยอันเนี้ย
อ๋ออันนี้เป็น limited edition ด้วยปี 2009จะคงหายากแล้วแหละ
อือ หายากนะ
ใช
โอ้โห แต่ขวดนี้เก๋ไก๋เลยนะฮะเป็นภาพสาวเลย
่ เนาะ หนูว่ามีอีกหลายขวดนะคะที่เก๋ๆอย่างรูปอย่างของเคนโซเขาจะทำเป็นแบบรูปดอกไม้เป็นแบบหัวจุกดอกไม้แล้วก็น่าจะมีอีกหลายแบรนด์ที่เก๋ๆเพราะจริงๆขวดน้ำหอมนี่มันทำมาดึงดูดเรานะ
โอ้ ครับ อืม นะ
เออแล้วก็เดี๋ยวนะมีอีกยี่ห้อนึงที่มันทำแบบโค้งๆชนกันแบบนี้เดี๋ยวก่อน คุณนึกไม่ออกว่าเดี๋ยว
ชาวจุงดอง
จะหาไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะหารูปหรือว่านำมาให้ดูกันแล้วกันนะคะช่วงนี้
ในฐานะที่เป็นกูรูด้านน้ำหอม
เนาะ <laughs> แต่ใช้ขวดเหลี่ยมธรรมดานะคะ
ครับผมเหมือนผมฮะ
โอเคค่ะช่วงนี้ไปพักก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงท้ายรายการค่ะ